อั้มพัชราภาเปย์หนักลิซ่า Blackpink ด้านแฟนคลับแห่แซวงานนี้แม่อั้มโดนตกเข้าแล้ว เรียกได้ว่าเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของวงการเลยจริงๆค่ะสำหรับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่ตอนนี้นั้นแฮปปี้ไปสมดทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ สาวอั้มได้ไปร่วมงานงานหนึ่งซึ่งแม่อั้มนั้นได้ขนเสื้อผ้าไปขายที่งานเป็นประจำทุกปีค่ะ และปีนี้สุดปังเพราะสาวอั้มสามารถขายหมดเกลี้ยงไปทั้งหมดได้3ราวค่ะ โดยหลังจากที่จบงานก็ถึงเวลาที่สาวอั้มจะได้มาพบปะพูดคุยกับเหล่าบรรดาแฟนคลับที่มารอต้อนรับ ซึ่งแฟนคลับตาดีก็ดันสังเกตเห็นว่าในมือของแม่อ้ำนั้นถืออัลบั้มโซโล่เดี่ยวของสาว Lisa Blackpink อยู่ในมือถึง 2 เวอร์ชันงานนี้ก็ทำเอาหลายคนที่เห็นคลิปต่างอดแซวกันไม่ได้ว่าแม่อ้ำนั้นคงโดนสาวลิซ่าตกเข้าเต็มๆแล้วค่ะ แถมซื้อที่เดียวถึง 2 เวอร์ชันซึ่งแฟนๆก็แซวอีกว่าพบลิงก์เซเลบ1อัตรา ซื้ออัลบั้มถือเองแต่ซื้อของอย่างอื่นให้ผู้ช่วยถือ เรียกว่าเป็นซุปตาสายเปย์และแฟนคลับแนวหน้าที่น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ และมาอัปเดตข่าวดีใน IG ของน้องลิซ่ากันบ้างค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตามใน IG ถึง 65.4 ล้านคน และประกาศล่าสุดน้อง Lisa Blackpink ก็แรงเกินต้านได้ทุบสถิติใหม่ครั้งสำคัญอีกแล้วค่ะ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งตรงกับเทศกาลวันฮาโลวีน และทั้งลิซ่าและพี่จีซูได้แต่งชุดแฟนซีเพื่อต้อนรับเทศกาลดังกล่าว ซึ่งน้องลิซ่าค่ะก็ได้แต่งตัวเป็นตุ๊กตายองฮีจากซีรีส์เรื่อง Squid Game และพี่จีซูก็แต่งตัวเป็นลิซ่านั่นเองค่ะ โดยล่าสุดค่ะน้องลิซ่าได้สร้างสถิติใหม่อย่างเป็นทางการอีกแล้ว เมื่อรูปล่าสุดที่เธอโพสต์ใน IG มียอดไลค์ถึง 11 ล้านไลค์ภายในระยะเวลา 21 ชั่วโมง 19 นาที ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในเซเลบเอเชียและศิลปินเคป๊อปและก็เป็นคนแรกที่ทำสถิตินี้ได้ และหากได้ 12 ล้านไลค์จะเป็นเซเลบเอเชียคนแรกที่ทำได้ และตอนนี้โพสต์ดังกล่าวได้ 12 ล้านไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และจากการคาดการณ์และความน่าจะเป็นยอดผู้ติดตามใน IG ของน้องลิซ่าภายในสิ้นปีนี้น่าจะมีคนติดตามน้องลิซ่า 70-75 ล้านคนค่ะ และในเวยป๋อคาดว่าจะมีคนติดตามมากขึ้นสูงถึง 9 ล้านคน และถึงแม้ว่าตอนนี้น้องลิซ่าจะยังไม่มีการแสดงใดๆในประเทศจีนก็ตาม แต่ว่ากระแสตอบรับในประเทศจีนก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ และพรุ่งนี้ก็ต้องติดตามกันต่อค่ะว่าจะมีสถิติใหม่อะไรของน้องลิซ่าให้เราได้ติดตามกันอีกค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ